สวัสดีค่ะ คุณป้าพาเพลินมาแล้วนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับคุณป้าพาเพลินอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณป้าพาเพลิน จะมาไขข้อสงสัยของตัวเองนะคะ ว่า บอนจอมที่เราปลูกเนี่ย ตอนเราซื้อซื้อบอนจอมมาปลูกนะคะ แม่ค้าก็บอกกับเราว่าประมาณ สามถึงสี่ เดือนบอนจอมนี่จะมีหัว เอ่อเขาจะเขาสามารถจะผลิตเป็นหัวของเขาได้ เราก็ไม่รู้ว่ามันจริงหรือไม่จริง เราก็เลยอยากจะมาพิสูจน์ว่าบอนจอมที่เราซื้อมาน่ะ ตอนเนี้ย ครบละสี่เดือนละนะคะ เพราะว่าคุณป้าซื้อมาเมื่อ ปลายเดือนธันวาคมนะคะ ปลายเดือนธันวาคมคุณป้าซื้อ หนุมานนิลเอกนี่มา ตอนนั้นที่เขาขายถ้าขายพร้อมหัวน่ะเขาขายอยู่ที่มีถึงหกร้อยเจ็ดร้อยแปดร้อยเลยนะคะ ทีนี้มีต้นเนี้ย มันหัก มันหัก มันหักมา มันก็เลยเป็นบอนจอมหักจากเอ่อหักจากหัว แต่ทีนี้มันก็ยังมีเอ่อติดมานิดนึงนะคะ ก็เลยเขาขายให้คุณป้าน่ะสามร้อยบาท ทีนี้ คุณป้าก็เลยเขาบอกว่าเอาไปเลี้ยงเลยค่ะ ประมาณ สามถึงสี่ เดือน ก็จะมีหัวนะคะ บอนจอมเขาว่าอย่างนั้น เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าตอนเนี้ยเราเลี้ยงมาสี่เดือนเต็มแล้วเนี่ย เขามีหัวหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาลื้อดูกันเลยเนาะ ไปเลยค่ะ นี่นะคะหนุมานนิลเอกต้นนี้ที่เราซื้อมา ตอนนี้เราเลี้ยงมาได้สี่เดือนแล้ว คือลักษณะใบของเขา ก็เราเลี้ยงมาก็จะได้แค่สองใบแบบนี้นะคะ ทีนี้เราอยากรู้ว่า เขามีหัวหรือยัง ตามที่แม่ค้าบอกว่าประมาณ สามถึงสี่ เดือนนี่ เขาจะสร้างหัวได้แล้ว เดี๋ยวเรามาดูก่อนว่าจริงหรือเปล่า จะได้ไขข้อสงสัยที่ตัวเราอยากรู้ด้วยนะคะ ไปไปไปดูกันเลย เดี๋ยวเรามาเอาดินออกจาก จากกระถางกันเลยนะคะว่า แล้วเราก็มาดูไปพร้อมๆกันเลย ว่าเขา มีหัวหรือเปล่า ความ อยากรู้ของเรา เราก็ต้อง อยากรู้ก็ต้องได้รู้ มาดูไปเลย เอาดินข้างๆออกก่อน คุณผู้ชมคะ นี่นะคะ เรา เอาออกจากดินมาแล้ว มีหัวไหม เดี๋ยวไปล้างก่อนนะ เดี๋ยวคุณป้าไปล้างก่อนแล้วก็ เดี๋ยวมาดูกันว่าลักษณะเป็นแบบไหนนะ เดี๋ยวมาดูกันเลย คุณป้าไปล้างแป๊บนึง เสร็จมาแล้วจ้าคุณผู้ชมจ๋า สรุปมาแล้วหัวเขาก็ไม่ได้มีหัวไม่ได้ใหญ่ขึ้นเลยนะคะ ยัง ยังเป็นหัวที่เหมือนที่ตัดมาเท่าไหนคือเท่านั้นเลยนะคะ แล้วแต่ที่เราเห็นคือมีเขี้ยวค่ะ เขี้ยวรอบเลย นี่มีเขี้ยวรอบเลยนะคะ เขี้ยวมีเยอะเลย เป็นสิบกว่าเขี้ยวเลยค่ะ นี่ตอนนี้ที่เราเห็นนะคะ ที่ชัดๆเลยเนี่ย มีสิบกว่าเขี้ยวเลยนะ นะคะ ก็คือที่เราเห็นก็คือรากเขาเดินดีมาก รากเต็มเลย เอ่อ หัวไม่ได้ใหญ่ขึ้น แต่มีเขี้ยว เขี้ยวเยอะเลยนะคะ เขี้ยวเต็มเลย ก็คือข้อสรุปของเราเองที่จะไม่เหมือนบ้านอื่นก็ได้นะคะ ก็คือเราเลี้ยงไปผ่านไปสี่เดือน หัวเขาไม่ได้ใหญ่ขึ้น แต่ว่าเขามีเขี้ยวเยอะ เขี้ยวเยอะเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะปลูกกลับเข้าไปเหมือนเดิมนะคะ ปลูกกลับเข้าไปเหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวเราปลูกกลับเข้าไปก่อน ค่ะ ก็ปลูกกลับเข้าไปเหมือนเดิมแล้วนะคะ สำหรับหนุมานนิลเอกของเรา คุณป้าก็ได้ไขข้อข้องใจของตัวเองที่อยากรู้ ก็คือที่อยากรู้ว่าผ่านไปถึงสี่เดือน เอ่อ บอนจอมสามารถ เอ่อ เป็นหัวใหญ่ขึ้นมาได้หรือยัง สรุปของป้าก็คือยัง แต่บ้านอื่นป้าก็ไม่รู้อะเนาะ อันนี้เป็นที่บ้านป้าของบ้านป้าเอง เราก็ไม่รู้ว่าของคนอื่นเป็นยังไง ก็คือความอยากรู้ของเรา อยากรู้เราก็ต้องทดสอบ อยากรู้ก็ต้องได้รู้นะคะ เออ เราก็รู้แล้วนะคะ สำหรับหนุมานนิลเอกนี่นะคะ ใบเขาจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ มีใบมีความยาว มีความเรียวยาวนะคะ หน้าใบเขาก็จะออกเป็นคล้ายๆรูปหัวใจยาวๆนะคะ ขอบใบสีเขียว กระดูกสี เอ่อ สีแดง สีแดงเข้มๆนะคะ แล้วก็จะมีเม็ดสีขาวปะปายทั่วใบเลยนะคะ ใบเขาก็จะคล้ายๆกับหนุมานออกศึก หนุมานอมพลับพลา แต่ว่าคล้ายๆเฉยๆ แต่ก็ไม่ได้เหมือนกันซะทุกอย่างนะคะ หนุมานนิลเอกนี่นะคะ ก็เป็น เอ่อ หนุมานตัวหนึ่งที่อยู่ในตับรามเกียรติ์นะคะ ตับรามเกียรติ์นี่ก็จะมีหนุมานหลายๆตัวเลยนะคะ คุณป้าชอบ ชอบเอ่อหนุมาน เพราะว่าเขาลักษณะใบใหญ่ก็เลี้ยงง่ายนะคะ ตอนนี้บ้านคุณป้าก็มีหนุมานหลายตัวละ สะสมไว้นะคะ สำหรับวันนี้ คุณป้าพาเพลินก็ขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ